ใครอยากสร้างครอบครัวไปกับคุณขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สามไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู จัสติกพลังงานของคนราศีตุล The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุไฟราศีตุลนะคะ มีทั้งความชัดเจน ความเด็ดขาด แล้วก็ความลึกลับซับซ้อน ความสับสนที่เกิดขึ้นภายในหัวใจของตัวคุณเอง จริงๆ บุคลิกของคุณนะคะ เป็นคนที่ชอบอะไรที่ชัดเจน ชัดๆ เคลียร์ๆ ความยุติธรรม ไม่ต้องคาดเดา ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องลังเล เป็นคนที่รักใครรักจริง เป็นคนที่มีความสุขกับตัวเอง อยู่ได้เองไปไหนได้เอง หน้าที่การงานค่อนข้างมั่นคง แต่ว่าภายในหัวใจของคุณ คือสิ่งที่คุณรู้สึกหวั่นไหว ฟุ้งซ่าน หาคำตอบไม่ได้ ตั้งหน้าตั้งตารอคอย มีความคาดหวัง เกี่ยวกับคนรัก ความรัก คนที่อยู่ในใจ อนาคตที่ยังมาไม่ถึงนั่นเองนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันก่อน คนที่อยากสร้างครอบครัวไปกับคุณ เขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย คนที่อยากสร้างครอบครัวไปกับคุณนะคะ สามดาบ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม หนึ่งไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ห้าไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ สิบดาบ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม หนึ่งเหรียญ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุดินนะคะ พลังงานของคนคนนี้แตกต่างจากคุณมากๆ มีทั้งความเจ็บปวดความเสียใจท้อแท้ หมดหวัง หมดกำลังใจ ปัญหาอุปสรรค พลังงานชีวิตค่อนข้างติดลบมากๆ แต่ก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ เป็นคนที่พร้อมจะไปต่อ พร้อมจะสู้ต่อ แม้ว่าจะเจอวิบากกรรมของชีวิต หนักหนาขนาดไหนก็ตาม พยายามจะเริ่มต้นใหม่ พยายามมองโลกในแง่ดี มีกำลังใจนะคะ สร้างกำลังใจให้กับตัวเอง แม้ว่าชีวิตจะพบเจอเรื่องราวที่แย่แล้วก็แย่มากๆ ขนาดไหนก็ตามนะคะ ก็ยังจะไปต่อ ก็ยังจะสู้ต่อ พอเทียบกับพลังงานของคุณนะคะ คุณดูคุณดูเข้มแข็งดูอดทนแล้วก็ดูมีความสุขมีพลังงานบวกกว่าเยอะมากๆนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงอยากสร้างครอบครัวไปกับคุณเพราะอะไรนะคะ ทำไมเขาถึงอยากสร้างครอบครัวไปกับคุณ แฮงแมนนะคะ ความสัมพันธ์ที่คาราคาซัง move on ไม่ได้ตัดใจไม่ได้นะคะ กังวลว้าวุ่นใจเป็นห่วงนะคะ เศร้านะคะ ฟุ้งซ่านคิดมากคิดเยอะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ภายในหัวใจของเขา หรือว่าตัวคุณอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เขาหลงเสน่ห์ที่ทำให้เขาชอบนะคะ ตกหลุมรักอยากมอบความรักอยากพัฒนาความรักความสัมพันธ์ ชีวิตของเขาไม่มีใครเลยนั่นเองนะคะอยู่คนเดียวอยู่ตามลำพังต่อสู้ดิ้นรนมาตามลำพังไม่ชอบที่จะไปพบเจอใครแต่พอได้พบเจอกับคุณ เขา รู้สึกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่ตรงใจเขาที่เขาอยากมอบความรักที่เขาอยากสานสัมพันธ์ให้นั่นเองนะคะ หากว่าตอนนี้คุณเป็นคนโสดแต่ไม่ถึงขั้นว่าโสดสนิทนะคะโสดมีคนในใจโสดคิดถึงใครโสดมีช้อยในใจมีตัวเลือกในใจแต่มีความลังเลนะคะ จะชัดเจนดีไหมจะเลือกเขาดีหรือเปล่า ใจหนึ่งก็ชอบแต่ใจหนึ่งก็อาจจะกังวลเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างคุณกับเขานะคะระหว่างคุณกับเขามีความแตกต่างอาจจะเป็นบุคลิกไลฟ์สไตล์หรือว่าพื้นเพพื้นฐานชีวิตก็ได้นะคะตัวคุณอาจจะมีหน้าที่การงานการเงินชีวิตที่ค่อนข้างจะมั่นคงกว่ามากๆแต่ตัวเขานะคะอาจจะมีทั้งปัญหาอุปสรรคนะคะชีวิต ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ชีวิตไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะพบเจอเรื่องราวแย่ๆการงานการเงินชีวิตอาจจะยังไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ใจหนึ่งคุณก็รู้สึกดีกับเขาอยากอยู่เคียงข้างนะคะอยากมอบความรักอยากดูแลอยากมีกันและกันแต่ใจหนึ่งก็มีความกังวลถึงความแตกต่างที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาตัวเขานั่นเองนะคะที่อยากสร้างครอบครัวไปกับคุณแล้วก็มีความกังวลด้วยเหมือนกันถึงความแตกต่างนี้ ว่าจะดูแลคุณได้ดีไหมคุณกับเขาในระยะยาวความสัมพันธ์จะไปกันได้ไกลขนาดไหนพยายามที่จะตัดใจจากคุณแล้วแต่ว่าตัดใจจากคุณไม่ได้มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่เขาชอบในตัวคุณอยากมอบความรักรู้สึกหลงรักนะคะอยากอยู่เคียงคู่อยากอยู่เคียงข้างอยากมีกันและกันอยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาเป็นคนที่รักสันโดษเป็นคนที่ไม่สุงสิงกับใครอาจจะเพราะไม่ชอบเข้าสังคมหรือว่าอาจจะเพราะว่าพบเจอคนหลอกลวงพบเจอคนที่ไม่ค่อยดีหรือว่ามีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับการเข้าสังคมก็ได้ก็เลยทำให้เขาเหมือนกับชอบที่จะอยู่คนเดียวทำอะไรตามลำพังมากกว่าแต่พอมาพบมาเจอกับคุณเขารู้สึกอบอุ่นหัวใจ สบายใจอยากเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เรียนรู้ได้ทำความรู้จักเปิดโอกาสให้กับหัวใจได้พบได้เจอได้พูดได้คุยกับคุณหรือว่ามีคุณอยู่เคียงข้างมีคุณอยู่ข้างกายเขานั่นเองนะคะไม่เปิดโอกาสให้ใครไม่ค่อยไว้ใจใครแต่ว่าหลังจากที่ได้พบได้เจอกับคุณก็ตัดใจจากคุณไม่ได้พยายามทำใจแล้วพยายามที่จะลืมแล้ว ยิ่งได้พบได้เจอยิ่งอยากพบอยากเจอยิ่งอยากอยู่เคียงข้างยิ่งอยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาร่วมกันกับเขาในทุกๆวันนั่นเองนะคะ